สวัสดีค่ะฉบาสวัสดีพี่น้องนะคะ แฟนคลับทางช่องทุกๆท่านนะคะ ค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะคะเนาะค่ะเมื่อนี้นะคะฉบามาในคลิปนะคะของนะคะเซียนบางกอกนะคะขอเปิดโตเพิ่นนะคะ ในคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ที่นำมาเสนอนะคะ ให้พี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะ ได้มีโชคมีลาภนำกันเลยนะคะเนาะเป็นคลิปแรกนะคะ ก็เปิดตัวนะคะ ของเซียนบางกอกนะคะเนาะ ค่ะ ฉบาติดต่อกับเพิ่นนะคะ หลังจากแนวทางตัวเลขของเพิ่นในเขานะคะงวดที่ผ่านมา94นะคะย้ำนะคะว่าแนวทางตัวเลขของเพิ่นเป็นบนอย่างเดียวนะคะ พี่น้องเป็นบนอย่างเดียวนะคะ นารุ่นอีกแล้วพี่น้องคะในคลิปนี้ นะคะ นารุ่นอีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้เลยนะคะ เพิ่นส่งแนวเลขวิ่งแนวทางเลขวิ่งมาให้ฉบาแล้วนะคะ พี่น้องแล้วฉบาได้ถามว่าเพิ่นจะมีตัวนะคะ ชุด2ตัวให้ไหมนะคะ ในงวดวันที่16นะคะ สิงหาคม 2565นะคะ เพิ่นก็เลยว่านะคะ ใกล้ๆวันหวยจะออกนะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะสิส่งให้เนาะพี่น้องเนาะเฮากะ รอติดตามรับชมน้ำกันอีกนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นสิให้ฝากตอนนะคะ ในชุด2ตัวเป็นตัวใดนะคะเนาะแต่ ในคลิปนี้ก็คือเพิ่นเอาเลขวิ่งมาฝากตอนพี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ ว่า ตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะสิถูกใจโดนใจพี่น้องบ่นะคะ แล้วแนวทางตัวเลขของเพิ่นนะคะ ถ้าถามว่าเขาดีบ่เนาะพี่น้องเนาะเขาดีนะคะเนาะ ถามว่ามีหลุดบ่มีค่ะพี่น้องค่ะกะบ่แม่นว่าเขาดีถึงกับบ่มีหลุดนะคะ เพิ่นก็ว่ามีหลุดบ้างนะคะเนาะค่ะมีหลุดบ้างนะคะ เป็นบางครั้งคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ถ้าแบบ3งวด4งวดติดแล้วก็มาหลุดจังซี่เนาะพี่น้องงวดหนึ่งนี่น่าติดตามแฮงเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ตอนนี้บรรยากาศพี่น้องฝนนะคะ ค่ะฟ้าแหล่ฝนตกลิ้นพี่น้องค่ะแนมไป ก็สิเห็นนะคะ ผู้แบบ บ่ชัดปานใดพี่น้องเพราะว่าฝนตกนะคะ มองไปนะคะ เป็นสีขาวเลยเนาะพี่น้องเนาะฝนตกนะคะ พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะคะเนาะ ของเซียนบางกอกนะคะ เป็นเลขวิ่งบนอย่างเดียวนะคะ ในคลิปนี้ก็คือเอา เลขวิ่งมาให้ก่อนค่ะสำหรับพี่น้องคนใดนะคะ ที่เขามารับชมนะคะ คลิปนี้นะคะ มักหรือว่าชอบฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังแรงใจให้ฉบานำนะพี่น้องเนาะอย่าฝ่าเบื่อกันเด้อค่ะ พี่น้องคะให้เข้าใจฉบานำนะคะเนาะฉบาต้องได้ทำคลิปอย่างน้อย8นาทีค่ะ พี่น้องคะสิได้มีนะคะ เงินเติมน้ำมันนะคะ ไปหาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องนะคะ อย่างหน่อยก็ต้องทำงานเจ้าของให้ได้8นาทีค่ะ อย่าฝ่าเบื่อกันเนาะค่ะเนาะ อยู่ให้กำลังใจฉบากันไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้กันไปก่อนนะคะเนาะ แนวทางตัวเลขนะคะเอาพี่น้องฝนก็คือจังสีสิตกแห้งมาแน่จักหน่อยแล้วนะคะ
อย่าเลื่อนผ่านเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่อง อย่ากดข้ามโฆษณาด้วยครับ
บ่าวกุ้งผ้ารวยพี่น้องคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนนำนะคะ
มา เดี๋ยวสิโชว์ตัวเลขให้เพิ่น
เอาค่ะเอาบ่าวกุ้งเพิ่นสิไปโซ่ตัวเลขให้พี่น้องเตรียมแคปหน้าจอ
ฝนตกพี่น้องครับผม
นะคะฝนตกลิ้นแล้วนะคะเนอกกะสิ
บรรยากาศ
ว่าสิได้ฮอด8นาทีจังไดก็ต้องฮอด8นาทีพี่น้องคะแม่นตกก็ต้องถ่ายทำก่อนนะคะเนาะจังสิเก็บกล้องแล้วพี่น้อง
บรรยากาศอยู่อ่างเก็บน้ำครับฝนกำลังรินโปรยปรายครับ
เอาพี่น้องแต่ว่านะคะมีนะคะ แนวทางนะคะ ผู้เพิ่นติดต่อมาทางบ่าวกุ้งนะคะ เป็นเลขลับสายในว่าซั่นจังว่าสิถามบ่าวกุ้งอยู่พี่น้องว่า
ต้องรอก่อนเด้อครับรอเพิ่น confirm ก่อนครับอาจจะเป็นมื้ออื่นครับ
อ๋อรอเพิ่น confirm เพราะว่าบ่าวกุ้งว่าได้มานะคะได้มานี่งวดที่ผ่านมาแตกเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า
แตกมา3งวดแล้วครับเพิ่นว่า
อ๋อ
ติดต่อมา3งวดแล้วครับก็รอเบิ่งมื้ออื่นครับ
3งวด ว่าเป็นเลขลับสายในว่าซั่นพี่น้องเฮาก็ต้องรอลุ้นนำกันนะคะ ว่าสิลับจำใดนะคะ แนวทางสิน่าติดตามบ่นะคะ เดี๋ยวจะบาสิ สอบถามทายถ้ำบ่าวกุ้งพารวยให้นำเนาะค่ะเนาะเอาบ่าวกุ้งไปโซ่ตัวเลขเถอะฝนตกแห้งแล้วนะคะเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวกระดาษสิเปียกก่อนนะคะ
เอาเด้อครับ
เซียนบางกอกนะคะขอเปิดตัวในคลิปนี้นะคะเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พี่น้องวิ่งบน7กับ3นะคะเพิ่นฟันไปที่7นะคะบนฟันไปที่7นะคะเนาะเอาลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอบ่เป็นนะคะเตรียมสมุดปากกาจดนะคะวิ่งบน7กับ3เอาไปเป็นแนวทางก่อนค่ะเอาไปเบิ่งก่อนนะคะเนาะพิจารณาเบิ่งก่อนว่าน่าติดตามบ่แนวทางงามบ่นะคะน่าลงทุนบ่นะคะเนาะเอาลองไปพิจารณาเบิ่ง ค่ะประกบคู่นะคะต้องรออีกนะคะเนาะรอให้เพิ่นส่งมาให้นะคะฉบากะ สิมาถ่ายทำให้พี่น้องคือเก่านะคะจังใดก็ต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะเนาะสิได้บ่พลาดข่าวสารนะคะจากทางช่องนะคะ เอาค่ะพี่น้องคะกะ แคปหน้าจอไว้เด้อเป็นแนวทางฝากตอนกันก่อนนะคะในคลิปนี้ของเซียนบางกอกนะคะจะบอกว่าแนวทางของเพิ่นน่าลุ้นอยู่ที่พี่น้องเพราะว่าบนอย่างเดียวนะคะกะ เฮาซื้อแต่บนนะคะเนาะก็เลยเป็นที่น่าติดตามน่าลุ้นนะคะเพราะว่า เฮาบ่ได้ซื้อนะคะเพิ่นหาให้เป็นเฉพาะเลขหลักบนนะคะเนาะกะงวดที่ผ่านมากับเขา94นะคะ ค่ะเดี๋ยวมารอลุ้นนำกันอีกว่าเพิ่นสิฝากตอนเป็นตัวใดนะคะเนาะเอาพี่น้องฝนตกแล้วนะคะ
เลขลับก็จะเป็นมื้ออื่นครับโอ้ยบ่แน่ก็จะเป็นมื้อฮื้อครับ ให้เพิ่น confirm รอเพิ่น
เลขลับ
confirm มาก่อนครับผม
เลขลับสายในสันของบ่าวกุ้ง เพิ่นว่ารอ confirm มื้ออื่นแม่นบ่ค่ะ
ครับผม
เป็น แนวทางแบบใดค่ะนี่แนวทางของเพิ่นนี่ เป็นวิ่งอย่างเดียวบ่
แม่นครับผมเอาวิ่งไปก่อนครับเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นสิให้วิ่งก่อน
ครับก็รอโค้งสุดท้ายติดตามไว้ครับติดตามช่องไว้ครับผม
เออเอาบ่าวกุ้งว่าเพิ่นสิให้วิ่งมาก่อนพี่น้องฝนตกแล้วนะคะเนาะ จังใดเฮาก็มารอเบิ่งนะคะติดตามอีกนะคะของเพิ่นนำนะคะ เอาค่ะพี่น้องคะฝนตกนะคะ เขามาอัดตัวในรถนะคะเนาะพี่น้อง แนวทางของเพิ่นนะคะก็ต้องรอนะคะอีกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ประมาณมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อครับ
เอาสำหรับแนวทางของบ่าวกุ้งก็สายลับนะคะ สายลับนะคะ ก็ต้องรอนะคะเนาะมื้ออื่นว่าซั่นเพิ่นสิปล่อยเลขวิ่งมาก่อน
รอเพิ่น confirm มาให้ก่อนครับ
ค่ะเพิ่นสิปล่อยเลขวิ่งมาให้ก่อนเฮาก็ต้องรอติดตามนะคะเนาะ เพิ่นปล่อยเลขวิ่งมาให้ก็ต้องรอเบิ่งนะคะว่าสิมาจังใดอีกนะคะ
เด็ดครับแนวทางเพิ่นเดินดีมาตลอดครับผม
ชุดประกบคู่ บาวกุ้งว่า3งวดติดแล้วพี่น้องสำหรับ ด่วนนะคะสายลับนะคะ
ก็รอเบิ่งนำกันครับเป็นวิเคราะห์เป็นแนวทาง ว่าเพิ่นสิให้วิ่งมาเป็นตัวใดครับ
ค่ะเอา รอติดตามเนาะพี่น้องเนาะสำหรับของเซียนบางกอกนะคะพี่น้องก็ลองเอาเลขวิ่งนะคะไปพิจารณาเบิ่งนะคะสำหรับแนวทางเลขวิ่งของเพิ่นนะคะพี่น้อง ลองไปพิจารณาเบิ่งนะคะ รอบประกบคู่นะคะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นชุดบนอย่างเดียวนะคะเป็นที่น่าลุ้นนะคะน่าติดตามนะคะเนาะ เขามารับชมคลิปนี้แล้วนะคะมักหรือว่าชอบนะคะฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะคะให้กับทางช่องได้มีกำลังแรงใจออกไปหาแนวทางนะคะดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้องคือเก่านะคะเนาะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดที่เขามารับชมนะคะก็คือนะคะขอขอบคุณนะคะทุกๆยอดไลค์นะคะ ยอดแชร์นะคะที่เป็นกำลังแรงใจให้กับฉบานะคะเนาะ ค่ะสำหรับพี่น้องคนใดนะคะที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ ฉบาอ่านทุกคอมเมนต์นะคะแต่ก็มีเวลาได้ตอบเป็นบางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะแต่อ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะต้องขอโทษขออภัยนะคะที่นะคะตอบบ่ทั่วถึงนะคะเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะฉบาก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะให้พี่น้องโชคมานนะคะ ร่ำรวยสุขุสุขคนนะคะเด้อไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ